สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมตอนนี้พงอยู่หมอชิต2นะครับผม เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาขึ้นรถบขสนะครับจะไป กระบี่นะครับผมเที่ยวเวลา 17:45 นะครับผมเนาะ ตอนนี้เดี๋ยวไปรอรถข้างในกันครับตอนนี้ประมาณบ่าย 4รออีกประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะเดี๋ยวรถมา โอเคครับผมก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับผม <laughs> ได้เดินทางอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดินทางครั้งล่าสุดที่ออกต่างจังหวัดนะครับผมก็เป็นประมาณเดือนมีนานะครับไปบึงกาฬ ครั้งนี้ก็เป็นพันธกิจที่จังหวัด กระบี่นะครับผมเป็นจังหวัดที่75นะครับผม ตอนแรกว่าจะให้จบเลยครับก็คือ พังงาภูเก็ตกระบี่นะครับผมแต่พอดี ภูเก็ตก็คือฝนตกกลัวดินสไลด์นะครับแล้วก็ไปไม่ได้รอบเกาะเนาะ ก็ตอนนี้ไปเฉพาะกระบี่ก่อนนะครับเป็นจังหวัดที่75นะครับก็ตื่นเต้นครับเพื่อนๆเดี๋ยวรอรถประมาณสัก 5:45 นะครับ เป็นรถระนองเข้าแทนใช่ไหมฮะ เพราะว่าหารถกระบี่ไม่เจอ โอเคครับรถบขสกระบี่เที่ยวเวลา 17:45 นะครับ เป็นรถ
เอาไปเชิญนะครับสำหรับผู้โดยสารสำรองที่นั่งเดินทางไปกระบี่นะครับ
ระนองไปแทน
กระบี่ รถเที่ยวเวลา 17:45 น.นะครับ นำตั๋วที่จอดชานชาลาที่ 16 เลยครับ ชุมพรหลังสวนละแมบ้านซ่องเวียงสะพระแสงชัยบุรีเขาพนมเหนือคลองปลายทางกระบี่นะครับ
ขอเชิญคุณสวัสดิ์แสนสุขนะคะเดินทางไป
นำตั๋วที่จอด
อันนี้รถระนองไปแทนนะครับผม เดี๋ยวรอขึ้นรถครับ กรุงเทพกระบี่นะครับวันนี้บขสเอารถระนองไปแทนครับ นี่ครับ ก็ขึ้นรถประมาณรถเข้าประมาณ 17:30 นะครับบขสทั่วไปครับทั่วไป ครับผมก็เลือกนั่งตรงนี้ก็คือเรา ไม่มีเบาะด้านหน้าเนาะ พอเราก็นั่งสบาย ครับผม เดี๋ยวข้างหน้า ไปภูเก็ต เนาะนั่งสมบัติทัวร์แล้วก็กลับ VIP ของบขส วันนี้เราภารกิจเร่งด่วน เดี๋ยวนั่งบขส ไปก่อน ที่นี่มีที่ชาร์จแบต นะครับ2ตัว สายก็ต้องยาวหน่อยเพราะว่าอยู่ข้างบนเนาะ ประมาณนี้ เดี๋ยวรถออกจากหมอชิต2แล้วนะครับเพื่อนๆก็น่าจะ วิ่งไปสายใต้ใหม่นะครับผม โอเค ผ้าห่มก็เก็บไว้ซีลอย่างดีนะครับ กลิ่นหอมดีครับ โอเค เทพของท่อมกระบี่นะครับ เพื่อนๆที่จะไปของท่อมนะครับต้องมาขึ้นตรงสายใต้ใหม่เนาะ โอเครถก็เริ่มออกแล้วนะครับผม ก็ประมาณ 18:30 นะครับบริเวณสายใต้ใหม่ เรามาดูของแจกวันนี้ครับบขส.ให้ถุงน่ารักน่ารักมากเลย ครับผม มีอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกัน ครับผมมีขนมขบเคี้ยว <laughs> น้ำผลไม้ มีอะไรอีกอ๋อโอเค ว่า เย็น แต่ที่น่ารักที่สุดคือ นี่ถุงกระดาษ <laughs> โอเคไว้ซื้อของฝากแล้วก็เอาไว้ไปใส่ เอ้ยซื้อของฝากแล้วก็ใส่ไปฝาก <laughs> โอเคน่ารักดี นี่ที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำ1ขวดครับผม รับเฉพาะคูปอง นี่บอกแล้วอาหารน่าทานจริงๆ ยิ่งใหญ่ <laughs> บขส.นะครับผมกรุงเทพกระบี่นะครับ ก็ฝนตกมาตั้งแต่ หมอชิดนะครับผมประมาณ 5 โมงเย็นตอนนี้ก็6 โมง 3 ชั่วโมงนะครับที่บขส.กระบี่นะครับ ก็ทุกคนนะครับทุกคนก็ลงจาก รถก็ประมาณตี 5เนาะก็ลงจากอำเภอพระแสงมาเรื่อยๆนะครับพระแสง ชัยบุรี เนาะ แล้วก็เขาพนมแล้วก็เหนือคลองแล้วก็มาที่กระบี่นะ นี่ฮะรถสีแดงนะครับ ก็จะเป็นหมู่บ้าน เนาะหมู่บ้านอะไรเนี่ยหมู่บ้านตีนทิพย์ ครับ แล้วก็บขสบิ๊กซีรอบเมือง เข้าเมืองน่าจะเป็นรถสีแดง ใช่ไหมพี่เข้าเมือง
เข้าเมืองครับผม
เข้าเมืองรถสีแดงคันนี้ใช่ไหมฮะ
รถสีแดงครับ
อ๋อโอเคออกกี่โมงอ่ะ
นี่เดี๋ยวออกครับแป๊บนึงรอเพื่อนมาแป๊บนึง
เดี๋ยวผม อ๋อเดี๋ยวผมเข้าน้ำก่อน
กำลังว่างอยู่
โอเคได้ครับ
ครับผมรอแป๊บนึงครับ
ครับขอบคุณครับ